ายน้อง
ก็ถ้าถ้าถ้ากินก็ต้องหาคนมาเลี้ยง
อ้าวเลี้ยงดิผมเลี้ยงอ่ะไปกินเลยสั่งเลยผมเลี้ยง อ้าวผมเลี้ยงจริง กล้ากินก็กล้าจ่ายตังค์ให้
ไม่ไม่ค่ะ
นี่เวลารับตังค์ทอนเนี่ยต้องฆ่าเชื้อโรคด้วยนะเนี่ยรู้ป่ะ
อันนี้ของพี่
นี่ แบงค์เนี่ยต้องฆ่าเชื้อโรคด้วยนะรู้ไหม เพราะว่ามันติดได้ห้าวันนะธนาคารบัตรเนี่ยอย่าไปไว้ใจเออฉีดฉีดได้ฉีดได้ฉีดไว้มันก็ปลอดภัยไงใช่ใส่น้ำหอมด้วยไง
โอ้
ฮะ
ไม่ธรรมดา
ระวังฝันถึงผมนะ นะครับ มา เออ เอ้า บ๊ายบายด้วย ไหนไหนพี่เขาโบกมือพี่หน่อยสิ ไหนโบกมือพี่ด้วย ที่รักอ่ะบอกแฟนบอกโบกมือกับพี่ด้วยบอกแฟนบอก โอ้โถ อ่ะเอาเอาอเมริกาโน่นะจ๊ะหนูนะ อเมริกาโน่ให้พี่ลดโลกร้อน เอาแก้วมาลดโลกร้อนหน่อย ลดโลกร้อน คืออะไรแม่บ้าน น้ำเหรอแม่บ้านกินน้ำโพลาริสเหรอ กินน้ำเปล่าเหรอ อ๋อไม่กินกาแฟเหรอ ไม่ต้องเทเทไปเสียดายน้อง
ถ้าถ้ากินก็ต้องหาคนมาเลี้ยง
อ้าวเลี้ยงดิผมเลี้ยงอ่ะไปกินเลยสั่งเลยผมเลี้ยง อ้าวผมเลี้ยงจริง กล้ากินก็กล้าจ่ายตังค์ให้ ไม่เอาผมอยากจะเลี้ยงแม่บ้าน แม่บ้านกินเลยสั่งเลย อ่ะ รอพอกินน้ำอะไรรอพอ กินน้ำอะไร นี่สั่งเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงให้ เฮ้ยที่จริงสั่งเลย เออนั่นแหละเดี๋ยวคิดตังค์พี่นะ เออนั่นแหละนั่นแหละ นะเดี๋ยวคิดตังค์พี่นะรู้ป่ะแม่บ้านด้วยนะ อย่างน้อยเขาก็จำไว้เวลาเราตายเอ้ยนี่มันตายไปแล้วเนี่ยเมื่อก่อนมันเคยเลี้ยง
ถูกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
<laughs> เฮ้ยถ้าถูกที่หนึ่งผมแจกแน่นอนผมไม่เก็บไว้คนเดียวหรอก เดี๋ยวจะเครียดตาย นะฮะต้องวางแผนไว้นะ บางทีถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วตกใจช็อกตายก็มี เออใช่ไม่ได้ใช้เงินผมต้องแจกฮะอย่างน้อย อย่างน้อยคนขายลอตเตอรี่ได้ล้านหนึ่งแล้ว ผมบอกไว้ทุกคนนะถ้าผมซื้อมั่วๆเนี่ย คนนั้นน่าจะได้ล้านหนึ่ง คนที่ขายผมอะ แต่ผมก็ไม่ค่อยซื้อนะ ยกเว้นแบบไปเจอแบบคนพิการอะไรเงี้ยแล้วผมก็ซื้อเขาร้อยหนึ่งอะผมไม่เกินเนี้ยผมไม่ค่อยเชื่อไง เออผมก็ไม่คิดอะไร ได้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 ใส่น้ำตาลนิดนึงใช่ใช่หวานน้อย ใส่ไปตามชาวบ้านเขาว่า อ่าของนั่นนะจ่ายจัดไปเลย
ขอบคุณมากนะคะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่ต้องไหว้ผมหรอกโอ้โหดูแลกันไป เราไม่ได้รวยมากหรอกแต่ว่านี่เป็นความสุขผมพี่ทานไหมฮะเดี๋ยวผมเลี้ยง
อ๋อไม่ต้องขอบคุณมากพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงตัวเองได้
<laughs> อ๋อได้ได้ฮะ
ขอบคุณค่ะ
เรามีเราต้องแบ่งปันฮะ
เรามีใช่
ใช่ฮะผมผมคิดแล้วมันไม่เดือดร้อนไงผมมีความสุขไง อ่าผม
คนเราทำอะไร
มันก็เหมือนเราใส่บาตรอะทำอะไรบุญนี่คือการทำบุญไงฮะอืมไม่ต้องคิดมาก
ใจดีและหน้าตาดีด้วย
โอ้ไม่หรอกครับแก่แล้วครับ <laughs> แก่แล้วหาหมอเลย
แต่ก่อนนะ
<laughs> เออ เออ
หล่อ
เมื่อก่อนนะ <laughs> เมื่อก่อนเมื่อก่อน <laughs> เมื่อก่อนณเดชน์สู้ไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ยัง ไม่เตรียม
<laughs> เราต้องขำๆไว้อย่าไปซีเรียสกับชีวิตมัน อืม
อันนี้แต่เป็นสาว
เออ อ่าใช่เมื่อก่อน
หุ่นหุ่นแบบนี้
เมื่อก่อนเหมือนนางสาวไทยเลยเนี่ย
ไม่
<laughs>
เขาเขาติดต่อ อยู่บ้านนอกค่ะมีคนอยู่กรุงเทพติดต่อให้มาเดินแบบแม่ไม่ให้มา
อ่า จังหวัดละ อ่า ครับครับไม่เป็นไรฮะ
แม่ไม่ให้มา
ลอง โอเค
แต่ประกวดนางเพียงได้ที่สอง
โอ้ธรรมดาเนี่ยโอ้โหอดีตอดีตนางนางงามนะเนี่ยอดีตนางงามนะเนี่ยไม่ธรรมดา
จะเป็นลูกครึ่งจีนไทย
อ๋อหนีเห่า
ไม่เห่า
ไอ้หนีเห่าวอยเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ใช้แส้อยู่
อ๋อแซ่จิว
แซ่จิ๋ว ใช่
วอยเนี่ยแปลว่าอะไร
อ๋อ
ฉันรักเธอ
ไม่อยากแปล
ผมไปเมืองจีนมาผมได้มาไม่กี่คำเอง ตัวเศร้าราคาเท่าไหร่ เสียเสียแต่เชี่ยอะไรประมาณเนี้ยอืม อ่า
ถามได้ว่า อาผู้เฮา
อะไรนะ
ดีหรือไม่ดี
ดีหรือไม่ดีอ๋อ เออแต่วันนี้คนน้อยนะธรรมดาคนจะเยอะๆวันนั้นมา วันอาทิตย์ไม่มีพรุ่งนี้สงสัยเยอะเนาะ อันนี้เท่าไหร่นะทั้งหมด ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
อีกอย่างได้ไหม อาบน้ำที่ไร
อื
เปิดหน้าตามใจ
ม ทั้งหมดเท่าไหร่นะเกินไหมเกินบอกนะ
ตู้เย็นที่บ้านคิดก่อนว่าดีจะเปิดทุกทีให้มีจุดหมาย
อือหือ ใช่ อืม
อันนี้บุญมีบุญนะปัญญาขนาดนี้
ประหยัดเท่านั้น
อืม
ไม่ทำร้าย
ได้กินดีๆโอ้แม่บ้านทำความสะอาดทำให้ไม่มีเชื้อโรคเนี่ยโอ้โห เราต้องดูแลแม่บ้านเนี่ยใช่ไหม
แม่บ้านทุ่มเททั้งใจทั้งกาย
ใช่ เราเราก็ไม่รู้ไปรับเชื้อโรคอย่างเงี้ยนะบางทีเขา
ใช่ คือคือแม่บ้านเนี่ยกองหน้าเลย
ใช่
คือไปรับเชื้อโรคก่อนเลย
ถูกต้อง
ถ้าเชื้อโรคก็คือแม่บ้านรับเชื้อโรคก็คือแม่บ้าน
อืม อืม อืมเพราะฉะนั้นลองดูแลแม่บ้านให้อิ่ม แม่บ้านได้มีกำลังใจทำงาน
บางบางมันไม่ใช่นินทาเขานะคะบางคนเขารังเกียจแม่บ้านมากเนี่ย
อืม อ๋อผมไม่รังเกียจหรอกฮะ
อย่างอย่างอย่างเจ้าหน้าที่บางคนอ่ะ อย่างเงี้ยประมาณนั้น
คุณแม่ผม ที่เคยเลี้ยงผมมาเนี่ยอาอาเนี่ยเขาก็เคยเป็นเจ้าที่ทำความสะอาดเหมือนกันนะ เท่าไหร่จ๊ะ แปดสิบใช่ไหม นี่เวลารับตังทอนเนี่ยต้องฆ่าเชื้อโรคด้วยนะเนี่ยรู้ป่ะ นี่ แบงค์เนี่ยต้องฆ่าเชื้อโรคด้วยนะรู้ไหม เพราะว่ามันติดได้ห้าวันนะธนบัตรเนี่ย อย่าไปไว้ใจเออฉีดฉีดได้ฉีดได้ฉีดไว้มันก็ปลอดภัยไงใช่ใส่น้ำหอมด้วยไง
โอ้
ฮะ
ไม่ธรรมดา
ระวังฝันถึงผมนะ
โอ้ ติดเสน่ห์
<laughs> โอเคโชคดีลดโลกร้อน
จะวิ่งตามได้ที่ไหนเนี่ย
ขอบคุณครับ วิ่งตามได้เลยจุดธูปดอกเดียวเดี๋ยวมาเลย เออถุงไปไหนโอเค
พอติดเสน่ห์ปุ๊บไม่รู้ว่าตามที่ไหน
ฮะขอบคุณครับ
รอตรงนี้ตลอดเลย
อ่า <laughs> อ่าเราก็ ครับผมครับผมครับอืมเราก็ดูแลกันไปนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปทานข้าวแล้วนะครับนี่ทานข้าวหน่อย อุดหนุนเราต้องลดโลกร้อนนะฮะด้วยการนำแก้วมานะฮะมันก็จะช่วยโลกได้ นะครับขอให้ทุกคนช่วยกันลดโลกร้อนนะฮะ เดี๋ยวเราทานข้าวก็อีกเรื่องหนึ่ง ทำความดีไว้นะฮะแล้วไวรัสมันจะไม่มาหาเรา ขอให้ทุกคนโชคดี จ้า